สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ กับวันที่นะครับ 30 กันยายนนะครับ 2568 นะครับ ก็จะพาเพื่อนๆมาดูนะครับ ไก่นะครับ ไก่น้อยนะฮะ <laughs> แล้ววันนี้นะครับก็มีขอย้อนนะครับเท้าความนิดนึงนะครับ ผมก็ได้เข้าไปใน เพจกลุ่มไก่นะครับ หลายๆกลุ่มนะครับ ก็ ปรากฏว่าผมเช็คดูนะครับ เพื่อนๆส่วนใหญ่ที่ต้องการไก่นะครับ ก็จะ ส่วนมากจะถามหาราคาใบแดงนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าราคาใบแดงนี่อยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับ ทักผมมาเช่นเดียวกันนะ <laughs> ทักผมมาเช่นเดียวกันนะครับ ก็ติดต่อสอบถามนะครับ ถามสายพันธุ์ถาม ดูคลิปดูไก่นะครับ ก็ให้ดูเรียบร้อยนะครับ ก็บอกว่าขอราคาใบแดงนะครับ ก็จะพยายาม หาไก่ให้นะครับไหนลดได้ผมก็ลดให้นะครับ ปรากฏว่า เพื่อนๆก็ขอลดอีกนะครับ บอกว่าผมมีงบน้อยนะครับ มีงบน้อยไม่พอนะครับ อยากได้ 8ใบแดงรวมส่งนะครับ7ใบแดงรวมส่ง <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ ให้ไม่ได้จริงๆนะครับ แต่ก็แปลกใจนะครับ เพื่อนๆที่ อยากได้ไก่เก่งนะครับ อยากได้ไก่ดี แต่ก็บอกว่างบน้อยนะครับ อันนี้คือผมก็ไม่ได้พูดว่าไก่ผมเก่งนะครับ แต่ผมต้องการสื่อให้เห็นนะครับ ว่าถ้าเราต้องการไก่เก่งไก่ดี มันก็ต้องลงทุนก็ต้องมีทุนมากกว่านี้นะครับ ถ้าเราอยากจะได้ไก่แค่พอเล่นสนุกๆนะครับ ก็ให้หาคนข้างบ้านนะครับให้หาลุงหาอะไรคิดว่าในหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านก็ต้องมีคนเลี้ยงไก่อยู่แล้วนะครับ และต้องมีสายไก่ชนอยู่แล้วนะครับ ก็ไป ขอแบ่งปันเขาได้นะครับนะฮะหลายๆท่านนะครับ พวกลุงๆนะครับน้าๆอาๆบางคนก็เขาเป็นคนเลี้ยงออกตีเลี้ยงออกชนโดยตรงนะครับ เขาก็สามารถแบ่งได้นะครับ ราคา 2-3 ใบแดงนะครับ นี่นะครับคือการแนะนำนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่มีงบน้อยแล้วก็มาเล่นโซเชียลมาส่งโซเชียลมาหาไก่ดีมาหาไก่ที่เขาเพาะขายมาหาไก่ฟาร์มใหญ่ๆซุ้มใหญ่ๆนะครับ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับของผมแต่กล่าวให้ฟังครับ เขาก็ต้องขายในราคาประมาณหนึ่งนะครับ ที่เขาว่าขายได้นะครับ และราคาก็มัน กลางๆผมว่าไม่สูงไม่อะไรเกินไป หรือว่าอาจจะเป็นเพราะผมที่นำไก่เข้ามา ราคาเกินที่เพื่อนๆ เอาจากผมไปหรือเปล่า <laughs> ก็เลยอันนี้นะครับก็เลยยังงงๆอยู่นะครับแต่เห็นหลายท่านนะครับ โพสต์ลงนะครับ ต้องการไก่ใบแดงนะครับ ราคาใบแดงเกือบทุกเพจนะครับ ผมตามดูส่องดูนะครับ ช่วงนี้นะครับไม่ว่า รู้สึกว่าการ วงการไก่จะ ตกต่ำลงหรือเปล่านะครับ แต่ฟาร์มใหญ่ๆซื้อ 6M 5M 3M นะครับ แต่ฟาร์มรากหญ้าเรานะครับ รู้สึกว่าเพื่อนๆจะตามหาไก่ใบแดงนะครับ ไก่ใบแดงแถมยัง ไม่มีงบในการขนส่งอีกนะครับ ไม่รู้จะบรรยายยังไงนะครับสำหรับฟาร์มใหญ่เขาอาจจะมีทุนมี FC ช่วยหนุนช่วยอะไรก็พอไปได้นะครับ แต่สำหรับเรานะครับเป็นครอบครัวนะครับ เป็นธุรกิจครอบครัวนะครับเพื่อนๆ <laughs> บางทีเฉพาะเราจิกนะครับ จิกตังครอบครัวไป ถอยพ่อไก่แม่ไก่มานี่ก็สุดยอดแล้วนะฮะ ยังไงแล้วก็ช่วยผลักดัน นักเพาะชาวรากหญ้าด้วยนะครับ ฮะก็เข้าใจอยู่นะครับ แล้วก็เพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆคงเข้าใจนะครับ วงการไก่แล้วเพื่อนๆก็คงรู้นะครับ ว่าไก่ ราคาประมาณไหนนะครับ เพื่อนๆก็รู้นะครับ ติดตามข่าวอยู่นะครับ ว่าเขา ซุ้มใหญ่เขาปล่อยมายังไงเขาไปเอามาแบบไหนนะครับ ซุ้มรากหญ้าก็เอามาราคาแบบไหน คิดว่าทุกคนรู้นะครับ แต่แปลกใจเวลาทุกคนมา เพื่อนๆ มาหาไก่จากเราที่เป็นคนเพาะนะครับ ต่อจากซุ้มใหญ่ทีหนึ่งก็ราคาก็จะ drop ลงมากเลยนะครับผม ฮะเท่าที่สังเกตดูนะครับ เข้าไปหลายๆเพจนะครับ จะมีการหาไก่จะโพสต์นะครับว่า อยากได้ไก่ มีคลิปราคาเบาๆนะครับ มีการเน้นนะครับว่าราคาเบาๆนะครับ อันนี้นะครับ แต่เขาก็ไม่บอกนะครับ บางท่านก็บอกเจาะจงมาเลยว่าราคาใบแดงนะครับ แต่ก็ผมก็พยายามสอบถามอยู่นะครับ ว่าใบแดงราคาเท่าไหร่นะครับ ก็มีคน ทักมานะครับ ใบแดงของเขาก็คือ7ใบแดงรวมส่งนะครับ หรือว่า8ใบแดงรวมส่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เลยว่าโอ้มันก็ เฉียดๆนะครับ ไม่เกือบจะไม่ห่างราคาไก่ชั่งกิโลเลยนะครับ ถ้าเราชั่งกิโลก็ถ้าเราหักค่าขนส่งหักค่าอะไรต่างๆ ก็ ไม่ต่างกันเลยนะครับ และไก่นะครับ ไปดูเพื่อนๆกว่าจะได้รุ่นนี้นะครับ ให้เพื่อนดูใช่ไหมแต่ละรุ่น แต่กว่าจะเป็นลูกเจี๊ยบกว่าจะเป็นลูก4 เดือน5เดือน6เดือน7เดือนกว่าจะได้คลิปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวมีคลิปหรือตัวไม่มีคลิปแต่ราคาใบแดง ผมว่ามันก็ ยังไงนะครับ มันพูดยากนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้จะว่าอะไรนะครับ ฮะแต่ผมเห็นเพื่อนๆโพสต์ หาไก่นะครับ บอกว่าอยากไก่หาไก่ดีไก่เก่งราคา เบาๆ ขอมี MV ขอมีคลิปผมก็เลย อยากจะมาพูดเฉยๆนะครับ อยากมาแนะนำนะครับ ให้หา ลุงหาน้าหาตานะครับ หาใครก็ได้ที่เล่นในหมู่บ้านของคุณนะครับ รับรองจะได้ใบแดงนะครับ แล้วเขาก็ อาจจะไม่ซีเรียสนะบางคนเป็น เขาเล่นในสนามนะครับ เขาจะเอาจับมาก็เล่น ตัวไหนที่เขาเก็บไว้เขาเก็บไว้ตัวไหนที่เขาพอปล่อยได้เขาก็ปล่อยแค่เป็น ค่าอาหารนะครับ เพราะเขาก็ไม่มีไก่เยอะนะครับ ผมก็เคยไปดูนะครับ เคยไปดูไปถามนะครับ คนที่เขา เอาไก่ออกชนออกตีในหมู่บ้านนะครับ ว่าเขาเลี้ยงยังไงเขาก็มีไม่กี่ตัวนะครับ แล้วก็ ตัวไหนที่เขาคัดออกเขาก็จะคัดออกในราคาเบาๆราคาไม่แพงนะครับ นั่นแหละครับ คือผมอยากให้เพื่อนๆที่มีงบน้อยนะครับ หรือว่าอยากจะเริ่มต้น อยากจะเล่นนะครับ ก็เอาประมาณนั้นไปก่อนนะครับ บางคนมีงบอยู่แต่ก็ไม่อยากได้ราคาสูงนะครับ อยากได้ราคา ใบแดงนะครับ ราคาเบาๆนะครับ โพสต์ลงเยอะมากเลยนะครับ อยากได้ไก่ มี MV อยากได้ไก่ 7 8 9 เดือนนะครับ 10 เดือนราคาเบาๆประมาณนี้นะครับ ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ก็รู้อยู่นะครับ ก็พูดง่ายๆนะครับ เหมือนกับเรา ค้าขายนะครับ หรือเปิดร้านขายของนะครับ เรามีเพื่อนๆบางคนรู้ว่า ผู้ค้าเขาลงทุนแต่ก็มีคนยังมาเซ็นอยู่ก็น่าจะประมาณนั้นนะครับผม